นี่มีแฟนสองคนแล้วไอ้เหี้ยบอดี้
เดี๋ยว แล้วฝาแฝดน้องอ่ะ ทำไมสีผมไม่เห็นเหมือนทำไมสีผมน้องไม่เห็นเหมือนที่บอกเลยอะคิว
ไม่ไอ้เหี้ยมันตาย
โอ้ อ๋อเราจะเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย ไม่แก
ดาบ
ตาย
ไม่ลุยป๊อปไม่โตขึ้นนะสูงสูงกว่ากล่องละ
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วว่าถ้าเราให้อาหารมันมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ต้องให้อาหารปล่อยแม่งไว้เฉยๆอยู่ดีแม่งก็โต
ก็ใช่ไงแต่ถ้าอยากเร่งให้มันโตก็คือให้อาหารมัน
ใช่
เอียงใส่
ป๊อปไปสู้ที่ไหนอีกข้างใต้ดินนะ เข้าใต้ดินดีกว่ามันถึงจะขยับไม่ได้ ไหนๆมันก็น่าจะเป็นบอสดีละ
ห้องรถถังปะล่ะ
ไหนๆนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วฟาร์มข้างล่างอะ วัด
ว้าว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  ป๊อปนั่นไหนเห็นไหมตัวอะไรเกิดไม่ติดบั๊กอยู่อะ
นั่นคือบอสเหรอ
วอร์เดน
อ๋อ Warden ถ้าฆ่ามันจะได้ของ
ได้บล็อก
มันวัวครับ
ข้าง
ยิงไม่โดนนี่เหี้ยเฮ้ย
ทีเดียวตายวิสายเฮ้ย
เรียบร้อย แล้วทำไมมันเป็นบล็อกอย่างนี้ไหม
มันกลายเป็นบล็อกธรรมดาเร็ว
ขุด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  นี่ไงบล็อกที่มึงวางเนี่ย
อย่างเนี้ย
เออบล็อกเหี้ยนี่มันจะมันจะเสกเชื้อรา
เออนี่ไงนี่บล็อกสิว้าวว้าวว้าว
เกมขุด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 ไม่ต้องอะไร
เฮ้ย RPG RPG RPG
จริงดิเฮ้ย
ทีเดียวตาย
ตายวะ แต่ไม่ได้ของไอ้ควาย
โอ้โห
RPG ไม่ได้ของ ไม่เกมออกมาดิเกม
อ๋อมันกลายเป็นบล็อกธรรมดาแล้วอะ
ไหน
เนี่ยมันกลายเป็นบล็อกเศษเหล็กแล้วเนี่ยบล็อกเศษเหล็ก ไอ้บล็อกนี้มันก็เสกแต่เห็ด
ใช่เหรอทำไมอ๋อก็คือมึงต้องคราฟรวมกันเหรอ
เฮ้ยป๊อปนี่ไงนี่ที่ข้าต้องการอ่ะเห็นที่ข้าถือไหม
ไหน
เนี่ยไอ้เกล็ดโง่ๆเนี่ย
ไหนเก็บเข้ามาทำหา
ครับครับเกาะผีได้
แล้วมันจะดีกว่าทหารแล้วเหรอ อ๋อ แต่แฟนกูจะไม่ทำฟาร์มนะเกมถ้า กูว่ากูต้องเอามันลงไปข้างล่างมันจะลงไปยังไงวะ
ให้มันถือดาบแล้วมันก็จะตามเจ้าเอง
ใช่เหรอมันจะไม่ไล่ผีใช่ไหม
โอเคข้าได้บล็อก spawn ผีมาเต็มเลย3 stack
อ๋อไอ้บล็อกแบบเหลี่ยมๆนะ
ไอ้บล็อก Warden น่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูต้องย้ายแฟนกูลงไปข้างล่างมันจะได้ไม่มีผีมากวนใจในการทำฟาร์ม
บ่มี มีแต่เหล็ก15อันในตัว
ต้องให้มันถือดาบเท่านั้นเหรอ
ใช่
มันจะลงไปได้ยังไงวะ ยากแล้ว มาลงลิฟต์น้ำได้ปะวะ
เจ้าเรา
เกมไปเอาดาบมาเลย
ข้าลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย
เอ้า
คิดดูครับ คอนเทนต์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 
ตีกันแบบแหลกๆได้เหี้ย มาเหี้ยกูบอกของปานามาเลย บัก เก
เฮ้ย ไม่ยิงหัวสองเลย
เกมมึงจำตอนเราเล่นครั้งแรกแล้วไหมไอ้เหี้ยนี่แหละ
จริง มันต้องเหยียบป๊อปมันต้องเหยียบ
มา อันนี้มันตรงทับกูนี่เหี้ย มันอยู่อีกโต๊ะนึงมันก็มีโต๊ะเนี่ย ของปืนอะไรมาล่ะ เก็บโซดาแดกไหมเกมเอื้อ
โอ้
ตะปอ
ป๊อป ป๊อปอย่าไปยืนตรงนั้นอีกนะป๊อป
ทำไม
มีชื่อเสียงมาโดนฆ่า
ไม่นะสปอร์อันไหน
โดนบอล
โต๊ะเนี่ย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 เนี่ยกดเทนเนี่ย
โอ้ไม่งทำเรื่องเหมือนกันเลยนะ
อันนี้โต๊ะปืนเลยควาย
โต๊ะกระสุนทางซ้ายอ่ะโต๊ะปืนทางขวา
เออโต๊ะทางซ้ายโต๊ะปืนทางขวา
ป๊อปผีเกิดเต็มเลยแหลก ป๊อปกล้าดิ
กูยิงกระสุนไม่ออก
โอ้ยว่าปืนเก๋โอ้ยปืนอารมณ์
แต่ลงแม่งไอ้เหี้ยบอลก็เยอะขนาดนี้
โอ้โหโคตรสูง ผมจะทำฟาร์มต่อเพราะฉะนั้นก็ ดีนิ้วครับ
โออะไรนะ
O S
O S
H
H
I
I
R O ชี้ไง
อ่ะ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 
แล้วยิงทิ้ง
อ๋อถ้าเราไม่ให้ข้าวนางบ่อยๆนางก็จะงอนเราด้วยก็คือต้องให้เทใหม่คือมันง้ออ่ะ ทำไมมึงต้องเข้าทางด้านหลัง
เราจะสร้างด้านหน้าไว้เพื่อ
เออเดี๋ยวกูทำทางเข้าให้ เนี่ยตรงเนี้ย
พี่ป๊อปมีดจาก add-on ปืนเอามา enchant ได้ด้วย
ก็ได้เพิ่งรู้อ่ะ กูเขาเพื่อน
แล้วปืนนะ
ปืนไม่ได้ลองแล้ว
โอ้อยากได้ปืนยิงติดไฟอะ
เฮ้ยลูก เกม
อะไร
เปลี่ยนจุดประตูนรกดีกว่า
เอาไปไว้ใต้ดินทำไม
เพื่อความปลอดภัยของแฟนกู
ป๊อปมี obsidian เยอะไหม
เกมมัน
นรกทิ้งกันแล้วด้วย
ไม่กูทุบปุ๊บนางเข้าปั๊บเกมไปเช็คมา ปฏิบัติการ กู้ชีพ
ปฏิบัติการกู้ชีพ เปิดกล่อง
เร็ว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 ก่อนแม่งตายเหี้ย
ได้ ไปเช็ค
เร็วเร็ว เร็วเร็วพลทหารเกียรติ แล้วทำไมมึงเสร็จก่อน
ความคลาสสิก ขอให้โชคดีพลทหาร
เออแล้วทำไมไฟมันยังไม่กลับมาติดวะ
หรือพัดลมมันเจ๊งอะ
เปลี่ยนห้องไหม
ไม่อะ
กูร้อนเลยเนี่ย
ไม่ซื้อพัดลมมาเปิดแอร์เลย
แอร์เนี่ยแล้วแม่ง
มันเปิดได้ ไปถึงไหนแล้วปฏิบัติการกู้ชีพผีในนรกนี่ตีกรอบก่อนนี้ทไลท์2 ทีตายเลยนะ
นางกลับมาไหมนาง เร็วไหนบอกเชลาไม่เห็นมีเลย
ฮะ
บอกเชลาในนรกไม่มีเลย
เดี๋ยวเจ้าก็เห็นเองซอมบี้พิกลินตัวก็สูงประมาณ
ไอ้เหี้ยมึงตามกูมึงไปไหนของมึงเนี่ย
เอาดาบให้นาง
วัด ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
ตัวอะไร
มูซัน
มูซานล่างพิกลินใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวต้องเข้าไปดู เดี๋ยวไปด้วย ก็ฝากคุณก็เบอร์เข้าเบอร์ไอ อะไรนะ เจ้าฝากอะไรนั่นลืม
ไม่กูไม่ขุดเหี้ยทั้งนั้น ผีแม่งเยอะ
นิดเดียวเลือดก็น้อยด้วย
ตามไปได้เหี้ย ไม่ใช่จังหวะมาหาเตียงไอ้เหี้ย
หาเตียงในนรก
ไม่ใช่จังหวะมีลูกไอ้เหี้ย ก้าว
เพราะวางเตียงให้มันนี่แล้วสั่งให้มันไปนอนในนรกอ่ะ
มานอนได้นะไม่ใช่กูดิ
ไม่เชื่อ
หลิวกราฟ
โหลด โหลด พอฝากขุดมาด้วย บล็อกเรืองแสงอ่ะ เอานี่ไงนาง
โอเคตามผู้เล่นแล้ว คุณบล็อกทองกลับมาด้วยไปละ
ข้าเพิ่งมารอบที่แล้วแล้วก็ตายเอง เล่นกระเดียวโคตรหลอนแต่มานรกกับผีมันโกง
มาเร็วเธอวิ่งเข้าประตูมา วับเข้าดิ เก็บดันตูดมัน
หยัง
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเจ็บอ่ะ โอ้ยเนาะ
ไอคิวก็ระดับ200หนุ่ม
มึงให้ดาบปัญหาทำไม
ข้าไม่
ไอ้เกม
ได้ให้หนุ่มจำไว้ไปดูในคลิปด้วยข้าไม่ได้ให้
มึงให้มา
มันถือดาบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยบอกสปอร์ด้วยยัดแม่
ตายตายเสียแฟนในนรก
ไอ้เหี้ยแต่ทำไมมันสู้พิกลินง่ายจังวะ
เหมือนผีโง่ๆเฮ้ย เฮ้ย ของใหม่
อะไรของอะไร
Red Banner ที่เหลือของกากหมดเลย นะป๊อปกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวข้าสำรวจ
ไปเลย มึงอย่าลืมตัด มึง ไม่มึงอยู่ไหน
อยู่ในใจ มีอยู่12อันอ่ะใน netherite brick อ่ะ